สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KB TV นะครับ วันนี้ก็จะมา ให้หลานเล่นเกมฟีฟ่านะครับ ก็ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะ เดี๋ยวให้หลานเล่นนะครับ โอเค ไปเลยปื้มลุยเลย
เราจะ
เล่นในโหมดไหนแรงเหรอ
เออตัวตัวเลย
ตัวต่อตัว ไหวเหรอไหวอยู่แล้ว
ไว้ โอ้ทีม OVR 107เนาะ
อ๋อ
ของ OVR ปืน107เนาะ
มันอัดอยู่บ่เอออัดอยู่
อายุ
ตัวเล็กนับอยู่ อุ้ยเจอทีมอะไรอุ้ย
กระนับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยดูไอ้บุ้มไอ้บุ้มหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เจออะไรนะ ชื่อทีมอะไรนะ
ทีม
เรอัลมาดริดเอ้ยไม่ใช่ ใช่ป่ะ
จักเขินนะที่รู้ชนะแน่นอน
เฮ้ยโบแนบนอนเลย
อุ้ย
โบแนบนอนเลย
อุ้ยอุ้ยลอยหาเลยวะ ลอยหาลอยหาบตีวิว
เออ105
เดทไอวิวมันไม่อัพ
อืม
เขามีโอกาสชนะ
Thanks, guys.
เพราะกล่องน้ำซื้อมาเองนะ
Be a really good game today. Both teams will be well up for it, so hopefully we're in for a treat.
ค่ะ เอาดิเปิดดิเปิดดิบอสเล่นให้มึงอย่าส่งมัน เนี่ยส่งยังไงบอสแน่นอน เน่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 กูสกัดเลยเว้ยเออ
เอาเลยปื้ม จัดการมัน มองเห็นเดี๋ยวปุ้มปิดหน้าต่างก่อน
ลำเลียงบอลลำ ฟุบ อุ้ยเตะปันไปเลยวะ ปันบ่ได้ตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้มันปันบ่ได้ เฮ้ยบอลเล่น ทีมนั้นมันให้บอลเล่นในบูม
ฮะ
ทีมนั้นนี่มันให้บอลเล่นให้
ให้บอทเล่นเหรอ
มันทรงเมื่อจากตอนประตูมันทรงก็รู้แล้วนี่ โอ้ยเดี๋ยวทีมมันสกัด
เออนี่แหละ อืม
อุ้ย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 เสียบขาเลยว่าบางอย่างนี่ ตายไป แตกหนึ่งละ
อ๋อ
ฟาวนะ ไม่ได้แดมดอก อุ้ย ชีบละ ชีบละ
ชิบแล้วไงเอาแล้วไง
ประพานแบกดอกแบกเหนียว แบกลืมอาบน้ำมะ นี่จักรยานอากาศทีมเลย หลินเลย
เฮ้ย เอาใครฟาว
ลำนาลำนา
อ๋อลำนาปะ
ลำ
อ๋อลำนา
เอาใบเหลือง
เอาใครใบเหลือง
เอาที่มันถือใบเหลืองเนาะ เอาที่เขาถือใบเหลืองเนาะ
เอาเหรอ
เอาได้ไงอ่ะ เอาได้ไงอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ผมมันสไลด์อย่างนี้เลยเหรอ หืม
ไม่ฟงไม่ฟาวให้ อุ้ย ซับ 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 อุ้ยอุ้ย
ออกได้มุมเราได้มุม
อู้บ่ได้มุมบ่มันเป็นลูกทุ่มลูกทุ่ม
ฮะ ลูกทุ่มปะ
ลูกทุ่มลงไงบอกนี่ เอากลาง
ตุ้ม
อู้มึงเตะไม่ใส่
โอ้ยไม่เข้าไม่เข้าเตะไปไหน
อุ้ยเตะมุมเตะมุมไอ้บักแบกนี่บักดำนี่
มง นั่นละ
อู้ติดที่มันอีก
โอ
อุ้้ย
ชึบ มานี่ส่งบอลมา
หมดเวลาก่อน
เกิดอะไรขึ้น
เอาได้เอาได้เอาได้ครึ่งเวลา ไม่เปิด อุ้ยเรียบร้อยถึกล็อก
ปื้มจะเล่นละหลายตาหรือว่าอะไร
หลายตาแล้วแต่
ตาเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวคลิปยาว
ตาเดียว โอ้ยมึงทรงเนี่ย สักบาทนี่เหรอ สักบาทนี่เหรอมึงทรงอย่างของมึง บอทนี่เบิ่งทรงนะทรงบักษา
Teammates are frustrated with him for attempting that.
โอ้โห มันกาบ่ให้ยิงเขาเลย แสดงว่ามาเล่นเป็นนะเนี่ย มาแล้วจังหวะนี่แหละ
ลุดนั่นละ
ตาเดียวแล้วมันไม่ตา
เรียบร้อย เขา
ตาเดียว
ตาเดียว
ผัดจังหวะเดียว
ขึ้นนำแล้วนะครับผมท่านผู้ชม หลานผมเล่นเก่งมาก
Well, here we can see it again, and this is what he's
เฮ้ย
เอาเบอร์จอดเลยไงมันมึงเบื้องเรามันปันอะไรมึงเลยเท้าจอดเลย
Got a tackle in earlier.
ถ้าเบอร์สอง
Wonderful solo effort, though.
ส่งข้ามไป บ่ให้ดอกเด้อน้องเอ้ย อุ้ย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  เขาแรงเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย คอบอลแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เตะทีมมาลุยลุยอย่างนี้ <laughs> มองโตมองโต มาเลยข้างล่างบ่มีตัวบล็อก มีอุ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เตะออก
อุ้ยผ่านหนึ่ง อุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยกดอันนี้ได้เลยพอจะเท้ากูช็อต
นี่
จะเท้ากูช็อตบ่ติด
จืบ ส่งมาปุ๊บ อุ้ยยิงอุ้ย
มันหันหลีเลยบางอย่าง บริการว่าจะนี่80 นาทีนะเอาออกเกมเอา
เอาใครออก มันเหรอ
เร็วกำลังเอามันเน็ตปิงเอาออกเลยเนาะเอาออกนี้
อันนี้เลยเหรอ
ออกนี้เหรอนี่มันเป็นบอท บอทมันส่งสุดเทือ
เอาโหลดโหลดเล่นมันโหลดบอสกับบอส
ออกนี้เนาะ สู้ได้เด้ โอ้ยแต่บอลเล่นเก่งกว่านี้นะเนี่ย บอลเล่นเก่งมันอีก
ให้บอสเล่นเก่ง
ยังไงมันยังน่าชนะละ
เออชนะละ
ชนะตอนมันเป็นคนไง
มาผิด
ชนะ
โอ้ทีมเราชนะนะครับท่านผู้ชมให้ผมให้หลานเล่น ก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม FC Mobile หรือว่า FIFA นั่นเองนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า บายจ้า หลานผม ยิงไป1-0นะครับนี่
ต่อเลยเนี่ย
โอเค